ราศีธนู ราศีธนูในเดือนกุมภาพันธ์ 2569 ครับ ยิ่งขยันยิ่งรวยเงินหล่นทับจนนับไม่ทัน เดือนนี้นะครับสำหรับชาวราศีธนูผู้รักอิสระและเป้าหมายที่ชัดเจนในเดือนกุมภาพันธ์ 2569 นี้ครับผมขอนิยามเดือนนี้ของคุณสั้นๆว่ามหาเศรษฐีราศีจับ ฟังไม่ผิดครับเดือนนี้คือเดือนแห่งการกอบโกยของชาวราศีธนูอย่างแท้จริงครับเพราะดาวการเงินของคุณก็คือดาวเสาร์กำลังจะย้ายเข้าสู่เรือนปุตตะปุตตะก็คือโปรเจกต์ใหม่ๆโชคลาภแถมยังมีดาวมหาอุดก็คือดาวอังคารเป็นมหาอุดมาช่วยกระตุ้นในเรื่องของการเงินของคุณอีกนะแปลว่าอะไรครับก็คือเงินจะสะพัดมากครับใครที่ทำธุรกิจค้าขายหรือลงทุนไว้ผลกำไรจะงอกเงยแบบก้าวกระโดดครับยิ่งถ้าคุณขยันหาช่องทางใหม่ๆหรือว่าเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆในเดือนนี้บอกได้เลยครับว่ารวยจนนับเงินไม่ทันแน่นอน เรื่องการงานครับงานหนักมากๆครับบอกตรงๆเลยดาวประจำตัวของคุณก็คือดาวพฤหัสครับเดินถอยหลังหรือว่าเสิร์ชนะครับในเรือนอริแปลว่าคุณต้องกลับไปแก้ปัญหางานเก่าๆหรือเจอปัญหาจุกจิกกวนใจแต่เชื่อเถอะครับว่าความเหนื่อยนี้คุ้มนะเพราะทุกเม็ดเหงื่อของคุณครับจะเปลี่ยนเป็นเงินก้อนโตใครทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์การก่อสร้างหรือเจรจาหนี้สินเดือนนี้ปิดดิวฉลุยเลยครับ สำหรับชาวราศีธนูมีนิดนึงนะครับมี FC ถามหลังบ้านมาก็เลยตอบหน่อยนะครับว่ากำลังคิดจะทำ E-book เขียน E-book ดีไหมผมตอบแบบชี้ชัดจัดเต็มเลยครับว่าทำเลยครับนี่คือจังหวะกอบโกยเงินที่ดีที่สุดครับนะ3ข้อที่คุณควรทำครับนะดูตามดวงดาวนะข้อแรกโปรเจกต์ใหม่ๆก็คือเงินก้อนโตเด่นที่สุดครับเพราะอะไรเพราะดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะหมายถึงโปรเจกต์ใหม่ๆงานสร้างสรรค์ผลงานที่เกิดจากตัวคุณเองนะครับเข้าสู่เรือนการเงินก็คือเรือนกดุมภะนะแถมได้ตำแหน่งมหาอุดมหาอุดยิ่งใหญ่สูงสุดเลยแปลว่าอะไรสิ่งที่คุณเริ่มใหม่สิ่งที่คุณคิดสร้างสรรค์ขึ้นมาเองนะอย่างที่คุณถามมาก็คือการเขียน E-book จะสร้างรายได้คุณอย่างมหาศาลเป็นจังหวะที่ทำแล้วรวยของจริงครับ ประเด็นที่2งานเขียนงานสื่อสารคืองานที่ใช่นะครับดาวพุธครับเป็นดาวเจ้าเรือนการงานกรรมะของคุณโคจรในเรือนสหัชชะหมายถึงการเขียนการสื่อสารครับแปลว่ารูปแบบการงานที่โฉกฉลกกับคุณนะครับคือการใช้ตัวหนังสือการสื่อสารในการหาเงินครับดังนั้น E-book จึงตอบโจทย์ตรงเป๊ะเลยนะครับ ประเด็นที่3ครับ เงินเข้าบ้านครับ Passive Income ดาวเสาร์นะครับก็คือดาวเป็นดาวการเงินของคุณกำลังจะย้ายเข้าสู่เรือนพันธุบ้านความมั่นคงในวันที่ 13 กุมภาพันธ์นี้แปลว่าคุณมีเกณฑ์จะมีรายได้จากการทำงานบ้านที่บ้านการสร้างทรัพย์สินนะครับที่กินยาวๆนะแอดเซนนะ ซึ่ง E-book ก็คือทรัพย์สินทางปัญญาที่ขายได้ตลอดไปเข้าแก๊ปเลยครับนะครับแต่คำแนะนำนะสำหรับการทำ E-book นะครับรีบทำให้เสร็จก่อนภายในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ครับเพราะช่วงปลายเดือนกุมดาวพุธการสื่อสารจะเดินถอยหลังพักนะครับอาจจะทำให้ การจัดหน้าตรวจคำผิดหรือระบบการขายมีปัญหาจุกจิกให้รีบลุยให้จบในช่วงต้นเดือนนี้ครับแนวเนื้อหาที่ขายดีนะสำหรับ E-book นะครับด้วยอิทธิพลของดาวอังคารมหาอุดและดาวพฤหัสถอยหลังเนี่ยควรเป็นเนื้อหาแบบแนว how to ที่เน้นการลงมือทำนะครับหรือความรู้เฉพาะทางที่คุณเชี่ยวชาญอยู่แล้วเอาของเก่ามาเล่าครับจะปังมากสรุปไฟเขียวครับลุยเขียนอย่าช้าเลยเดี๋ยวตลาดวายครับ เรามาดูทางด้านความรักของคนเกิดราศีธนูกันบ้างครับอันนี้คนมีคู่ครับด้วยความที่ดาวประจำตัวคุณเดินถอยหลังคุณอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายแฟนของคุณครับหรือขุดเรื่องเก่าๆมาทะเลาะกันใจเย็นๆนะครับพยายามมองข้ามจุดเล็กๆน้อยๆไปบ้างครับแล้วชวนกันไปทำบุญหรือเที่ยวพักผ่อนบรรยากาศก็จะดีขึ้นนะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคนที่โสดนะจะมีคนเก่าๆวนเวียนกลับมาหรือว่าอาจจะไปปิ๊งรักกับคนที่มีเจ้าของแล้วเช็คสถานะให้ดีก่อนจะเอาใจไปลงเล่นนะครับ เรื่องสุขภาพและอุบัติเหตุกันบ้างนะ ดาวเสาร์ย้ายและดาวพฤหัสถอยหลังครับ ระวังเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกและฟันนะครับระวังโดยเฉพาะดาวเสาร์จะเกี่ยวกับกระดูกนะอาจจะมีปัญหาเรื่องฟันปวดหลังปวดเข่าหรือว่ากระดูกทับเส้นประสาทใครที่ชอบยกของหนักต้องระวังเป็นพิเศษครับและช่วงนี้ครับขับรถอย่าเหม่ออย่าใจลอยมีสติอยู่กับเนื้อกับตัวนะครับคำเตือนครับเดือนนี้สำหรับชาวราศีธนูครับโอกาสลอยอยู่ตรงหน้าแล้วครับอย่ามัวแต่ลังเลให้รีบคว้าไว้นะครับทิศมงคลครับก็คือทิศตะวันออกเฉียงใต้เป็นทิศโชคลาภของคุณนะครับไปเจรจาธุรกิจในทิศนี้จะสำเร็จจังหวัดที่ถูกโฉลกถ้าคุณมีโอกาสได้ไปก็ไปเมืองเก่าเมืองประวัติศาสตร์หรือที่มีพระธาตุศักดิ์สิทธิ์อยู่เช่นนครปฐมนครศรีธรรมราชสุโขทัยว่าไปจังสั้นนะครับเดือนนี้ครับสรุปอีกครั้งหนึ่งเงินทองไหลมาเทมาขอแค่ขยันและอดทนกับงานหนักแล้วสิ้นเดือนคุณจะได้นับเงินนับทองไม่ทันครับชี้ชัดจะเต็ม The Soul of Business ครับเหนือกว่าปัญญาประดิษฐ์คือจิตวิญญาณที่ทุนใหญ่สร้างไม่ได้เล่มนี้เพิ่งตีตลาดออกไปนะครับก็ได้รับการตอบรับที่ดีนะครับ เล่มนี้ก็คือเกี่ยวในเรื่องของการใช้ AI ใช้ยังไงให้มีประโยชน์แบบไหนอย่างไรในการสร้างธุรกิจในการสร้างตัวตนนะครับแล้วก็เราใส่จิตวิญญาณไปยังไงทำยังไงให้ AI มันใช้แล้วเกิดประโยชน์เกิดคุณค่ามากที่สุดนะครับสนใจก็ดูได้นะครับตามศูนย์หนังสือช่องทางการจัดจำหน่ายนะครับ Chulabook C1 Naiin เมฟช้อปปี้ไฮเทคเด็กดีปิ่นโตในเครือของอุกบีนะครับนะก็ดูกันได้